ปรับไว้เป็น 0 ก็ได้ 4 มิลลิแอมนะฮะ ถ้าเกิดปรับไปที่ 25 เนี่ยฮะก็จะได้ประมาณ 8 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ถ้าปรับไปเต็มที่เลยเนี่ย ก็จะอ่านค่าได้ประมาณ 20 มิลลิแอมนะฮะ
สัญญาณ 4-20 มิลลิแอมเป็นสัญญาณที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะฮะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ไม่มีผลเรื่องของสัญญาณรบกวนหรือระยะสายไฟ สำหรับตัวจอ ATD 3.5 S3 เนี่ยไม่มีวงจรที่สามารถรับสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมได้โดยตรงนะฮะ แต่ว่าเราสามารถใช้โมดูลเสริม AS-4-20 mA ในการรับสัญญาณได้นะฮะ ในคลิปนี้เราก็จะมาลองใช้จอ ATD 3.5 S3 รับสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมแล้วก็แสดงผลบนหน้าจอกันนะฮะ เริ่มต้นนะฮะทำไมต้องใช้สัญญาณ 4-20 มิลลิแอมด้วยนะฮะ สัญญาณ 4-20 มิลลิแอมเนี่ยเป็นสัญญาณที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะฮะ นอกจากสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมแล้วก็ยังมีสัญญาณ 0-10 โวลต์นะฮะ แล้วก็ Modbus RTU นะฮะ ตารางที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบนะฮะว่าแต่ละรูปแบบสัญญาณเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะฮะ เริ่มจากสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมนะฮะจะใช้สายไฟได้ 2-4 เส้นนะฮะ โดย 2 เส้นก็คือรับไฟแล้วก็จ่ายกระแสออกมานะฮะ ก็จะใช้สายไฟแค่ 2 เส้นนะฮะ แล้วก็จะมีอีกรูปแบบที่ใช้ทั้ง 3 เส้นแล้วก็ 4 เส้นนะฮะ ส่วนสัญญาณ 0 ถึง 10 โวลต์ก็จะใช้สายไฟ 3-4 เส้นนะฮะ ส่วน Modbus RTU เนี่ยก็จะใช้ 4 เส้นเลย ก็คือจะมีไฟเลี้ยงตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีสัญญาณ AB นะฮะ ตัวสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมนะฮะ ระยะสายไฟเนี่ยจะไม่มีผลต่อข้อมูลฮะ แล้วก็สัญญาณรบกวนเนี่ยก็จะไม่ได้มีผลกับข้อมูลที่เราได้รับนะฮะ แต่ถ้าเป็นสัญญาณ 0 ถึง 10 โวลต์เนี่ย ยิ่งสายไฟไกลเนี่ยก็จะยิ่งสัญญาณตกไปอยู่ที่สายไฟนะฮะ แล้วก็จะมีสัญญาณรบกวนได้ง่ายกว่าสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมกับ Modbus RTU นะฮะ ส่วน Modbus RTU เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยก็จะมีแค่รับได้กับรับไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่ารับข้อมูลได้เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ สัญญาณ 4-20 มิลลิแอมนะฮะจะใช้กับเซ็นเซอร์ค่าเดียว เช่น สมมุติถ้าเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ 1 อัน แล้วก็ให้สัญญาณ 4-20 มา สัญญาณ 0 ถึง 10 โวลต์ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซ็นเซอร์วัดความดันแบบนี้ฮะ ก็จะให้แรงดันไฟฟ้าออกมาเป็น 0 ถึง 10 โวลต์ แต่ถ้าเป็นตัว Modbus RTU เนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นสัญญาณดิจิตอล เขาก็สามารถที่จะให้เซ็นเซอร์หลายค่ามาได้ เช่น ตัวเซ็นเซอร์อาจจะวัดได้ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น หรือว่าวัดความกดดันได้ด้วย 3 ค่าเนี่ยก็สามารถส่งมาผ่านตัวสายแค่ 4 เส้นนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้ตัวจอ ATD 3.5 S3 เนี่ยเขาไม่สามารถรับสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมได้โดยตรงนะครับ เพราะว่าไม่มีวงจรที่ใช้ในการแปลงสัญญาณนะฮะ เราก็จำเป็นจะต้องใช้โมดูลเสริมที่ชื่อว่า AS-4-20 mA นะฮะ ซึ่งเป็น 4-20 mA Receiver Module นะฮะ ใช้รับสัญญาณ 4-20 มิลลิแอมมา แล้วก็แปลงเป็น I2C นะฮะ ออกจาก I2C ไปที่ Grove ก็เอาไปต่อกับตัวจอ ATD 3.5 S3 แล้วก็เขียนโปรแกรมอ่านค่าออกมาอีกทีนะฮะ โดยจะเห็นว่าที่โมดูล AS 4-20 มิลลิแอมเนี่ยเขาก็จะมีจุดต่อกระแสเข้าก็คือ input นะฮะก็มี I บวกกับ I ลบนะฮะวิธีการต่อก็คือให้กระแสเข้าทาง I บวกนะฮะแล้วก็กระแสออกทาง I ลบนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น ground นะฮะต่อ I square C ก็ใช้สาย ground ในการจำได้เลย หรือถ้าไม่มีสาย ground อยากใช้ pin header ก็ต่อตรงด้านบนตรงนี้ได้นะฮะเป็นระยะมาตรฐานนะฮะก็คือ 2.54 มิลลิเมตรหรือว่า 0.1 นิ้วนะฮะ ทีนี้การต่อวงจรของเซ็นเซอร์สาย 2-4 เส้นนะฮะเริ่มมาที่ basic ก่อนเลยก็คือเซ็นเซอร์แบบสาย 4 เส้นนะฮะสาย 4 เส้นเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ก็จะรับไฟเลี้ยงบวกลบเข้าไปนะฮะก็ต่อไฟมาจากแหล่งจ่ายไฟนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์หรือไม่ก็ 24 โวลต์นะฮะ ตัวเซ็นเซอร์นะฮะเขาก็จะมีช่อง output 2 อันก็คือจะมี I บวกหรือว่าบางรุ่นก็จะเป็น out บวกหรือว่าจะเป็น signal บวกอะไรเนี่ยฮะ ก็ กระแสนะฮะก็จะไหลจาก I บวก signal บวกหรือว่า out บวกเนี่ยเข้าไปที่ตัว I บวกของตัวเซ็นเซอร์ตัวรับ ตัว AS4 4 มิลลิแอมเนี่ยนะฮะแล้วก็ออกทาง I ลบนะฮะเข้าไปที่ตรง out ลบนะฮะทิศทางการไหลของกระแสก็จะเป็นตามลูกศรนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเซ็นเซอร์แบบสาย 3 เส้นนะฮะ ก็จะมีบวกลบสำหรับต่อแหล่งจ่ายไฟเหมือนกันแล้วก็จะมีแค่ I บวกหรือ signal บวกหรือว่า out อย่างเดียวนะฮะกระแสก็จะไหลจาก out หรือว่า I บวกเนี่ยไปเข้าที่ฝั่ง I บวกนะฮะแล้วก็ทางฝั่ง I ลบเนี่ยก็มาต่อที่กาวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแนวของการใช้กาวร่วมกันเลยนะฮะ ส่วนถ้าเป็นเซ็นเซอร์แบบสาย 2 เส้นนะฮะก็คือต่อแหล่งจ่ายไฟขั้วบวกเนี่ยเข้าไปที่ I บวกนะฮะแล้วก็ I ลบเนี่ยก็เข้าไปผ่านที่ตัว AS 420 มิลลิแอมนะฮะแล้วก็ออกจาก AS 420 มิลลิแอมเนี่ยมาเข้าขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะฮะก็จะเห็นว่าเซ็นเซอร์แบบสาย 2 เส้นเนี่ยก็ใช้แค่สาย 2 เส้น I บวก I ลบแค่นี้นะฮะเวลาที่ต่อเซ็นเซอร์ยาวๆเนี่ยก็ใช้แค่สาย 2 เส้นก็ประหยัดดีนะฮะ ทีนี้สัญญาณ 420 มิลลิแอมเนี่ยวิธีการแปลผลก็คือเราจะต้องไปดูข้อมูลของตัวเซ็นเซอร์ฮะว่าสัญญาณที่ 4 มิลลิแอมเนี่ยให้ความหมายหมายถึงอะไร เช่นถ้าเป็นอุณหภูมิ 4 มิลลิแอมก็อาจจะหมายถึงที่ 20 องศา แต่ถ้าเป็น 20 มิลลิแอมก็อาจจะหมายถึง 100 องศาอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็จะต้องเอาค่าเหล่านี้ฮะมาบวกลบคูณหารในโค้ดเพื่อให้ได้ออกมาเป็นค่าที่วัดได้จริงของเซ็นเซอร์นะฮะ และสมมุติว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่นสมมุติว่าเป็น ความชื้นในดินอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น 4 มิลลิแอมก็จะวัดได้ 0% แบบนี้ฮะ แต่ถ้าเป็น 25% ก็จะวัดได้ 8 มิลลิแอม ถ้าเกิดวัดได้ 12 มิลลิแอมก็คือ 50% แบบนี้ฮะ เป็นในลักษณะของ linear นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเซ็นเซอร์ให้ค่ามาเป็น 0 ก็แสดงว่าเซ็นเซอร์นั้นอาจจะไม่ได้ต่อหรือว่าเสียไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดูได้ว่าถ้าเซ็นเซอร์ยังทำงานปกติอยู่เนี่ย ค่าเริ่มต้นมันจะต้องเริ่มที่ 4 ถ้าต่ำกว่า 4 เช่นเป็น 1 เป็น 2 อะไรเงี้ย แสดงว่าเซ็นเซอร์มัน วัดค่าไม่ถูกหรือว่ามันเสียไปแล้วนะฮะ เราก็สามารถที่จะดูค่าตรงนี้แล้วก็มาประมวลผลได้นะฮะ ทีนี้การเขียนโค้ดนะฮะทาง ArtronShop เนี่ยก็ได้เตรียมตัว Library ไว้แล้วนะฮะ ชื่อ Library ว่า IOX EP32 420 mA Receiver นะฮะ ก็ไปดาวน์โหลดที่ GitHub นะฮะ แล้วก็มีโค้ดตัวอย่างให้นะฮะ เราสามารถที่จะศึกษาโค้ดตัวอย่าง แล้วก็มาปรับใช้กับตัวจอ ATD 3.5-S3 ได้เลยนะฮะ ซึ่งในคลิปนี้ฮะก็จะใช้ Library ตัวนี้ แล้วก็จะแนะนำวิธีการปรับแก้โค้ดมาใช้กับตัวจอนะฮะ
การต่อวงจรนะฮะที่ตัวจอ ATD 3.5-S3 เนี่ยผมก็ใช้ตัวสายโกฟนะฮะต่อเข้ากับตัวช่องโกฟนะฮะแล้วก็ปลายสายนะฮะก็จะไปต่อเข้ากับตัวAS 420 มิลลิแอมนะฮะแล้วก็มีจ่ายกระแสเข้ากระแสออกนะฮะกระแสเข้ากระแสออกเนี่ยก็มาจากตัว gen กระแส 420 มิลลิแอมตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัว gen กระแสเนี่ยก็ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะฮะ เวลาที่ปรับตัวนี้ไปที่0เนี่ยก็จะมีกระแส 4 มิลลิแอมไหลเข้ามาที่ตัว 420 มิลลิแอม receiver ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะอ่านค่าผ่าน I2C ไปนะฮะแล้วก็ถ้าปรับที่ตัวนี้เป็น 100 เนี่ยตัว receiver เนี่ยก็จะอ่านค่าได้เป็น 20 มิลลิแอมแล้วก็ใช้ตัวจอมาอ่านค่าไปอีกทีนะฮะวงจรโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะฮะ
ที่ตัวโปรแกรม Squareline Studio นะฮะผมก็สร้างตัว widget มาที่ชื่อว่าตัว arc นะฮะแล้วก็มีตัว label นะฮะตัว label วันนี้เนี่ยก็ไว้สำหรับแสดงค่าที่วัดได้นะฮะ4ถึง20มิลลิแอมนะฮะแล้วก็มีตัวหน่วยนะฮะก็คือตัวมิลลิแอมนะฮะโดยตัว label หน่วยมิลลิแอมเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า unique label นะฮะแล้วก็ตัว 420มิลลิแอมที่จะใช้แสดงค่าเนี่ยก็จะตั้งชื่อว่า value label นะฮะแล้วก็มีตัว arc นะตัว arc ก็จะตั้งชื่อว่า value arc นะฮะเวลาที่เราไปเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็จะใช้ชื่อเหล่านี้นะฮะในการอ้างอิงเขียนในโค้ดนะฮะ ทีนี้ผมออกแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ export โค้ดออกไปนะฮะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะไปเขียนโค้ดใน VS Code นะฮะ ที่โปรแกรม VS Code นะฮะผมก็เปิดตัว Project Template ขึ้นมานะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็ไปเช็คในไฟล์ UI นะฮะว่าที่เราออกแบบไว้เนี่ยเรา export มาเนี่ยมันถูกที่หรือเปล่านะฮะก็กดไปที่ src นะฮะแล้วก็ GUI นะฮะแล้วก็ screen นะฮะแล้วก็ UI index นะฮะ จากนั้นเราก็ลองดูนะฮะว่ามีชื่อที่เราตั้งไว้ไหมฮะอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีชื่อ widget ที่ชื่อว่า value arc นะฮะก็เห็นว่ามี UI under value arc นะฮะ แล้วก็มี value label นะฮะมี unique label นะฮะแสดงว่าเราน่าจะ export ตัว UI มาถูกนะฮะ เราก็ดูอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ปิดไป ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะติดตั้ง library ตัว 420 mA receiver เพิ่มนะฮะโดยให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ ArtronShop นะฮะแล้วก็หาตัวสินค้า AS 420 mA นะฮะแล้วก็ กดตรงดาวน์โหลดตัว library นะฮะก็คือจะอยู่ตรงข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะแล้วกดลิงก์นี้นะฮะ GitHub นะฮะ /artronshop/ioxep32 420 receiver นะฮะแล้วเราก็ ที่หน้า GitHub นะฮะเราก็กดตรงโค้ดนะฮะแล้วก็กดดาวน์โหลด zip นะฮะเพื่อดาวน์โหลดตัว library ตัวนี้นะฮะ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะฮะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า IOX ESP32 420 mA receiver ขีด main ฮะ เราก็กลับไปที่ตัว VS Code นะฮะ ที่โฟลเดอร์ lib นะฮะ คลิกขวา แล้วก็กด in File Explorer นะฮะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ lib นะฮะ ที่โฟลเดอร์ lib นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีตัว library ATD 3.5 3 library กับ LVGL อยู่นะฮะ เราก็จะเพิ่มตัว library ของ 420 receiver เข้าไปนะฮะ โดยคลิกซ้ายค้างนะฮะ แล้วก็เมาส์ลากเข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ lib นะฮะ เราจะเห็นว่าในโฟลเดอร์ lib เนี่ยมีโฟลเดอร์ IOX ESP32 420 mA receiver main เพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็เป็นอันจบการติดตั้ง library นะฮะ เราก็ปิดตัวหน้าต่าง File Explorer ไปได้เลยนะฮะ ถ้าเรามาดูใน VS Code เนี่ยเราก็ขยายตรง lib ขึ้นมานะฮะ ก็จะเห็นว่ามี library เพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ไปลองดูโค้ดตัวอย่างนะ ขยายออกมานะ แล้วก็ example นะฮะ แล้วก็IOX ESP32 420 mA read นะฮะ ก็จะเห็นว่าก็จะมีโค้ดตัวอย่างอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดหน้าต่างนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแก้ต่อในไฟล์ main นะฮะ ในไฟล์ main นะฮะ ก็กดไปที่ src แล้วก็ main.cpp นะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโค้ดเกี่ยวกับตัวสั่งงานตัว LED อยู่นะฮะ อันนี้ผมก็ลบทิ้งไปบางส่วนแล้วนะฮะ นี่ก็ลบจริงๆนะ ไม่ได้ใช้ เราก็จะใช้โค้ดตัวอย่างนะมาใส่ลงในโค้ดของไฟล์ main ฮะ เพื่อที่จะได้อ่านค่าจากตัว 420 มิลลิแอมมาได้นะฮะ เราก็ไปที่โค้ดตัวอย่างนะ แล้วก็ก๊อปตัว header มานะ อย่างอันนี้ก็มีก๊อปตัว y.h กับก๊อปตัว include library iox ep32 420 mA receiver h มานะฮะ เราก็มาวางในไฟล์ main.cpp นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ก๊อปตัว receiver 420 mA sensor อันนี้มานะฮะ เพราะว่าเราจะสร้างคลาสขึ้น เราจะสร้าง object ที่ชื่อว่า sensor ขึ้นมาโดยใช้คลาส receiver นะฮะ แล้วก็หลังจากนี้เวลาเขียนโค้ดที่จะอ่านค่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะใช้keyword ที่ชื่อว่า sensor แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันหรือ method นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะอ่านค่าจากเซนเซอร์แล้วก็มาอัปเดตนะฮะ โดยเราจะใช้ตัว timer ที่มีอยู่ใน LVGL นะฮะ เราก็พิมพ์ lv timer create นะฮะ ตัว timer create นะฮะ พารามิเตอร์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันนะฮะ เป็นฟังก์ชันที่เราจะใส่โค้ดเข้าไปเพื่อให้ฟังก์ชันนี้มันถูกเรียกตามเวลาที่เรากำหนดฮะ แล้วก็มีพารามิเตอร์เป็น lv timer t นะฮะ แบบนี้ แล้วก็พารามิเตอร์ตัวที่2นะฮะ ก็จะเป็นระยะเวลานะฮะ ว่าจะให้เรียกโค้ดในบล็อกเนี้ยทุกๆกี่ millisec นะฮะ อย่างอันนี้ผมให้เรียกทุกๆ 100 millisec นะฮะ แล้วก็ user data ไม่ได้ใช้นะ ก็ใส่เป็น null นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่โค้ดที่ใช้ในการอัปเดตค่าจากเซ็นเซอร์เข้าไปนะฮะ เราก็กลับไปที่ตัวอย่างนะฮะ แล้วเราก็ไปก๊อปตรงนี้มานะฮะ if sensor measurement นะฮะก๊อปมานะฮะ แล้วก็มาวางในบล็อกนี้นะฮะ แล้วเราก็จัดมันซะหน่อยนะฮะ ทีนี้เราก็จะได้ค่าที่อ่านได้จากตัว receiver นะฮะ อยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า low กับ current นะฮะ อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวแปร current เพราะว่าเราจะอ่านค่า 420 มิลลิแอมมาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากอ่านค่า raw ซึ่งเป็นค่าข้อมูลดิบเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาตัวแปร raw มาใช้ได้นะฮะ แต่นี้เราจะแสดงผลค่า 420 นะฮะ การแสดงผลก็อย่างที่บอกว่าเราจะมีตัว arc อยู่ เราก็จะใช้คำสั่งเซตค่าของตัว arc ก่อนนะฮะ โดยใช้ lv underscore นะฮะ arc แล้วก็ set value นะฮะ เราจะเซตค่าตัว arc ui underscore value arc นะฮะ จากนั้นในพารามิเตอร์ที่2นะฮะก็จะเป็นค่าที่เราจะเซตเข้าไปให้ตัว arc มันแสดงผลนะฮะ อย่างนี้เนี่ย arc เนี่ยที่กำหนดไว้ min ก็คือ 400 400 ก็คือ 4 มิลลิแอมนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็น 2,000 ก็คือ 20 มิลลิแอมเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาค่าจากตัวแปร current มาใช้นะฮะ แล้วก็คูณด้วย 100 เพื่อแปลง 4 ให้เป็น 400 นะฮะ เวลาแสดงผลใน arc มันจะได้ขึ้นเป็น0ฮะ แล้วถ้าเกิดว่า current อ่านได้ 20 มิลลิแอมมันไปคูณ 100 ก็จะกลายเป็น 2,000 แบบนี้นะฮะ ในตัว arc เนี่ยมันก็จะแสดงผลได้ถูกนะฮะ ต่อมานะฮะเราก็จะเซตค่าของตัว label นะฮะให้แสดงผลค่า 420 มิลลิแอมนะฮะ เราก็ใช้คำสั่ง label set text นะฮะใช้คำสั่ง label set text fmt นะฮะ พารามิเตอร์ตัวแรกก็คือจะเป็นตัว object ของตัว label นะฮะ ก็คือ UI แล้วก็ value label นะฮะ ที่ตั้งไว้ในโปรแกรม Squareline Studio นะฮะ แล้วก็ pattern ที่แสดงก็คือ %.02f นะฮะ ให้แสดงเป็น float แล้วก็ทศนิยม 2 หลัก มีเลข 0 2 ตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ค่าที่จะแสดงผลก็คือตัวค่า current นะฮะ แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้โค้ดก็คือถ้าสมมุติว่าเซนเซอร์เนี่ยสามารถอ่านค่าได้นะฮะ ก็จะมาเก็บค่า current ไว้ในตัวแปร current นะฮะ แล้วก็แสดงผลผ่าน serial monitor ด้วยค่า raw เนี่ยฮะ แล้วก็เอาค่าจาก current เนี่ยมาเซตใน arc นะฮะ แล้วก็เอาค่า current เนี่ยมาเซตในตัว label นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถอ่านค่าเซนเซอร์ได้ error เนี่ย เราก็จะเซตให้ตัว arc เนี่ยมันเป็น0ฮะแล้วก๊อปมานะฮะ เรากำหนดให้เป็น0แล้วก็ label เนี่ยก็ให้ขึ้นคำว่า error นะฮะ แบบนี้นะฮะ ทีนี้เวลาที่ตัวโค้ดตรงส่วนนี้ทำงานทุก 100 millisec เนี่ย ก็จะมีการอ่านค่าจากตัว 420 มิลลิแอม receiver นะฮะ แล้วก็อ่านได้เนี่ย ก็เก็บไว้ในตัวแปร current แล้วก็มาแสดงผลตามลำดับนะฮะ ทีนี้เรามีโค้ดส่วนของการอ่านและเรายังขาดโค้ดส่วนของ Setup อยู่ โค้ดของ Setup เนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะต้องก๊อปส่วนของ wire begin แล้วก็ wire serial sensor begin มานะฮะ เราก็ก๊อปมานะฮะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะฮะ เคาะ enter ลงมานะฮะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็recheck อีกรอบหนึ่งนะฮะว่าโค้ดตรงไหนน่าจะผิดหรือเปล่า ถ้าที่ดูเนี่ยก็น่าจะถูกทั้งหมดฮะ ไม่มีตัวแดง เราก็ลอง build ดูเลยนะฮะ ทีนี้ก็ build เสร็จแล้วก็อัปโหลดโค้ดเข้าไปแล้วนะฮะ เปิด Serial Monitor ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าค่าที่อ่านได้เนี่ยมันยังไม่ตรงนะฮะ อย่างอันนี้เนี่ยผมปรับตัวหมุนไว้ที่ 4 มิลลิแอมนะฮะ แต่ว่าค่าที่อ่านได้เนี่ยก็คือ 3.99 วิธีการ calibrate ก็คือให้เราดูค่าของ low นะฮะ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ 4 มิลลิแอมค่าของ low ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณ 6,385 นะฮะ แล้วก็จะเอามาใส่ตรงคำสั่ง sensor.begin นะฮะ 6,385 นะฮะ เป็นค่าที่ 4 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ผมก็จะปรับไปที่ 20 มิลลิแอมนะฮะ นี่ก็ปรับค่าเพิ่มอยู่นะฮะ ปรับไปที่ 20 มิลลิแอมแล้วก็ดูว่าค่า low ได้เท่าไหร่นะฮะ นี้ปรับได้ 20 มิลลิแอมก็จะเห็นว่ามันไม่ขึ้น 20 มิลลิแอมนะฮะ แต่ว่ามันขึ้นเป็น 19.92 มิลลิแอมแทน เราก็จะเอาค่า low มา calibrate นะ ก็คือ 31835 นะฮะ 31835 นะฮะ เปลี่ยนนิดนึงนะฮะ 3183 9 นะฮะ ไฟอาจจะไม่ค่อยนิ่ง ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็จะอัปโหลดโค้ดส่วนของที่เราแก้ใส่ค่า calibrate เข้าไปนะฮะ แล้วลองดูอีกทีว่าค่ามันจะตรงหรือยังนะฮะ ตอนนี้ค่าที่ได้ก็ตรงแล้วนะฮะ อันนี้ปรับไว้ที่ 20 มิลลิแอมก็ขึ้น 20 มิลลิแอมนะฮะ ลองปรับเป็น 4 มิลลิแอมนะฮะ ก็จะขึ้นเป็น 4 มิลลิแอมนะฮะ
จากที่อัพโค้ดโปรแกรมแล้วก็ calibrate เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ใช้ตัว Gen 420 มิลลิแอมนะฮะ จ่ายกระแสเข้าไปที่ตัว 420 มิลลิแอม receiver แล้วก็มาแสดงผลที่หน้าจอนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยปรับไว้เป็น 0 ก็ได้ 4 มิลลิแอมนะฮะ ถ้าเกิดปรับไปที่ 25 เนี่ยฮะ ก็จะได้ประมาณ 8 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ถ้าปรับไปที่ตัว 50 นะฮะ 50% ก็จะได้ 50% ก็จะได้ประมาณ 12 มิลลิแอมนะฮะ ตัว gen เนี่ยมันอาจจะเต็นออกมาค่าไม่ถูกต้องมากนะฮะ แล้วก็ถ้าปรับไปที่ 75 นะฮะ ก็จะเห็นว่าอ่านค่าได้ประมาณ 16 มิลลิแอมนะฮะ แล้วก็ถ้าปรับไปเต็มที่เลยเนี่ยก็จะอ่านค่าได้ประมาณ 20 มิลลิแอมนะฮะ ก็จะเห็นว่าสามารถอ่านค่าได้นะฮะ แล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงนะฮะ ที่มันไม่ตรงเนี่ยก็คือตัว gen เนี่ยมัน gen ค่าออกมาไม่ตรงนะฮะ แต่ว่าพอไปใช้จริงเนี่ยค่ามันจะตรงนะครับ
ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะวัดค่า 4-20 มิลลิแอมป์แล้วก็แสดงผลบนหน้าจอได้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครทำตามแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มัน error อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะดูคลิปนี้ซ้ำอีกทีนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ทาง ArtronShop ได้เลยนะฮะ ที่ www.artronshop.co.th นะฮะ หรือที่อีเมลนะฮะ contact@artronshop.co.th นะฮะ หรือทาง LINE แอดนะฮะ แนะนำมากเลยนะ ก็จะเป็น @artronshop นะฮะ ถ้าเป็นทาง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram เนี่ยก็จะเป็นชื่อเดียวกันก็คือ ArtronShop นะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ